ทุกอย่างดูปกติแสนธรรมดา แต่ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วคูเปอร์คือ The Booster ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเหยื่อมาแล้วกว่า สิบสอง ราย พอเข้ามาในงานคอนเสิร์ต เขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ตำรวจอยู่เต็มไปหมดแทบทุกจุด จิตใจเขาเริ่มว้าวุ่น จนต้องอ้างไปเข้าห้องน้ำเพื่อหยิบมือถือมาเช็คเหยื่อที่ตัวเองลักพาตัวไว้ ระหว่างพักคอนเสิร์ต คูเปอร์ก็ไปตีสนิทกับทีมงาน และบังเอิญได้รู้ความจริงว่า ตำรวจทั้งหมดในงานนี้ไม่ได้มาเพื่อรักษาความปลอดภัยธรรมดา แต่กำลังล่าตัว The Booster ฆาตกรต่อเนื่องโรคจิต ซึ่งก็คือตัวเขาเอง แผนของ เอฟ บี ไอ คือปิดตายทุกทางเข้าออก ตัวสองคนที่อยู่ในคอนเสิร์ต และทางรอดเดียวคือหลังเวทีเท่านั้น แต่คูเปอร์ที่สวมบทนักดับเพลิงผู้แสนดี กลับได้รหัสลับของเจ้าหน้าที่มาโดยอังเอิญทำให้เขามีโอกาสหลุดรอด ยิ่งเวลาเดินไป ตำรวจเริ่มสุ่มจับกุมคนต้องสงสัยทีละคน แต่คูเปอร์ที่รู้แผนลับจากวิทยุที่ขโมยมา ก็สร้างสถานการณ์วุ่นวายไปทั่ว พยายามหาช่องทางพาลูกสาวหนีลงไปด้านล่างคอนเสิร์ต แต่ลูกสาวเองก็เริ่มสงสัยว่าพ่อทำไมดูแปลกไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วฆาตกรต่อเนื่องรายนี้จะเอาตัวรอดได้ไหม หรือเขาจะติดกับดักที่ตำรวจขึงไว้ทุกทาง
หรือจะถูกจับได้ตรงนั้นเลย ติดตามได้ใน trap แผนการดักจับฆาตกร ดูได้ทาง max มีพากย์ไทยครบครับ